มาพี่น้องกินหมูกะทะนำกันเนาะ หลังจากเอาลูกอันกำลังกินแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ลูกผัดอึซ้ำ ลูกขี้ซ้ำพี่น้อง ทีนี้ก็เลยปิดไฟไปเอาลูก อันไปล้างขี้ให้ลูก
เฮ้ย บ่มีโตมีน้ำมันบ่
หืม
บ่มีโตมีน้ำมันบ่
มีเด้อ บ่แม่นเนาะ บ่แม่นเกี๊ยว แซ่บแท้เลย
ข้อยสิซื้อสากเขารีวิวค่ะ จั่งบ่ติดหม้อ
เออ
หม้อกระทะ
แซ่บแท้นี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ กราบสุขสบายดีเด้อพี่น้อง ส่วนใบข้าวก็นอนแล้วเนาะ ใบข้าวนอน พ่อกับแม่ก็มากินหมูกระทะ
ฟังเสียงเด้อ
เออ เจ้าพริกเนี่ยเฮ้ย เบิ่งนะมัน พอมันสุกแล้วนี่ เนื้อปลานี่ ตัวใหญ่ๆ นี่ ทางเทิงมันยังแดงอยู่ ไหม้แล้ว ตัวนี้ยาแล้วบ่กินดอก
มันเป็นตอนน้ำมันอันนั้น คนเล่นไพ่ก็สิหลายเนาะ
อยู่ไส
เล่นมัน
เออ บ่จักเลย
เขาพอธุรกิจกับมันเล่นแหละ
อืม
เราหมักเราหมักไปลินมันอะไรไม่ได้
แล้วก็มาเล่นอยู่บุญพี่เลยเนาะ
อยู่บ้านบ้านเงินคันเขาบ่ประมูลเด้ เขาประมูล
เราก็มาเล่นมักหลอกพี่เลย
ลินมากระหลอกอะไรแต่ว่าคันเขาประมูลเราก็บ่ได้ลิน
ประมูลไปเลย
เอาประมูลสมมุติว่า อันลงดินนี่อันสมมุติว่าเจ้าสิเปิดลินนี่เขาประมูลล้านหนึ่งเจ้าก็ได้เสียล้านหนึ่ง
อืม
มูล2 ล้านก็เสีย2 ล้าน แบบนี้นะ
อืม
เจ้าบ่ได้เสียก็เจ้าบ่ได้ลิน
อืม ตัวนี้คือบ่ผิด
อืม เสียงโทรศัพท์ใช่เหรอ
บ่มีนะ
อ่านเสียงดังอยู่
บ่แม่น
เสียงยังจ้ะ
เจ็บ จัก เสียงห่าน
อืมห่านไม่เชื่อ
กู ห่างทางเบิ่งอะกู
อืม ดังแฮงอยู่เลยเนาะเสียงห่านนั่นนะ
อืม
จนหอดเอาสิ
อืม อืม
เกือบหนักเลย
อันนี้เกี๊ยวอันนี้เกี๊ยว อ๋อห้อง อ่าได้ยินบ่
อืม
ปุ๊บห่างมาทาง
อืม ได้ยินแทงเลยแหละ เป็นว่าเสียงเพลง กระจับแหละ
นี่อันนี้แซ่บเลยอ่ะลองกินเบิ่ง
บ่อยาก
อยากกินรส
อย่าให้หมู
คนละอัน หมูแพงเพิ่นเอ้ากินรสคนละ
เป็นที่อิ่มละเฮ้ย เป็นก็ให้นะวะ
แพง
เออเฮ้ยมันคือเป็นว่าสิเนาะมันเสียบออก
นะ อืม
อืม บ่เคยเห็น แล้วก็ใส่เนื้อเพียงทางใน เนาะ
อืม
จักสิถือเสียงมืออื่นในมือนึงเข้ามา
ตามหัวใจท้องตาม ตามหัวขึ้นท้องตาม ตามปลาหมึกบอกเอาไป ไปเขาตอกแตกเพิ่นหั่นเด้เขาตบตบตุบตับเพิ่น ยำเห็ดหูหนูก่อนนะ
เออ
ยำเห็ดขาวๆนั่นเด้
เฮ้ยเมื่อแต่6 โมง 7 โมง มือหายเขาติดดอกไม้นะ หลักอายเขา มาตอน4 โมงเขาก็ยกเลิกเลย
4 โมงแรงผม
ตอน3-4 โมงนี่เลย
4 โมงแรง3-4 โมงแรงผมจังสิมา
ช่องเอา3-4 โมงแรงได้ตากเขียดเพื่อมันสิแห้ง
ก็เดี๋ยวว่าตอนเที่ยงเหลือมา
อยู่ มาให้ไว้เขียดจังสิแห้ง
เออเออเออ
เนาะ
ถึงเมื่อสิไม่น้องสิเมื่อป้าลูกมื่น หากลับมาเมื่อวานนี้ไปนอนเฮือนบ้านวานนี้ กลับมา กลับมาของเช้านี่พี่น้อง มื้ออื่นสิเมื่ออีกไรนี่ตื่นเช้ามานี่ เมื่อผู้เดียว
เมื่อกับเมื่อแหละโว้ย
สิเมื่อผู้เดียวอีป้าลูกไว้นำบ่าวแม็กอีก บ่เป็นห่วงลูกจะดิ
เจ้าเป็นพ่อมันได้เฮ้ยเด้ ไม่อันนี้แหละตัวนี้
ต่อบ้าว่าใกล้เว้ย สิขี่รถที่เมื่อ ตั้งว่า15 กิโล
บ่ฮะ
ฮะดอก ก็ขี่รถไฟฟ้าหั่นรถไฟฟ้ามันก็วัดกิโลคือกัน มันก็บอกว่าเฮาแล่นได้จักกิโลกิโลรถสามล้อไฟฟ้าก็ สิบ่ฮอดจังใด สิเมื่อปะลูกตั้งแต่เช้าจนค่ำ
หาม
อ่ะกุ้งนี่เพิ่นกินบ่ กินโลด
คำเทื่อกับบ่คำข่อยเมื่อเผื่อมันแห้งนำเด้ เขาก็มา
เอ้ย
เพราะว่าเขาบ่ได้ไปสิเลย เขาอยู่ผิดอยู่ห่ำ
ฮ้อน ฮ้อน
มันถึกแดดแล้วเขาก็อยู่ผิดอยู่ห่ำ
คันแดดแห้งๆกับบ่เกิน3 ชั่วโมงเนาะแม่นบ่แล้วก็มา
แดดแห้งๆกับคันมันแห้งมันแห้งกะโอ้ย ได้มาไว้
อย่าว่าเด้อพี่น้องกินนี่ฮ้อนแห้งเลย ได้แหละจานเฮาเนาะ
คันแดดแห้งๆแน่ หอกแดดมันแห้งอยู่แล้วมื้อนี้ก็จนอยากตาย เพราะว่าข่อยว่าสิเก็บเขายังมีคำบ่ได้เก็บซ้ำ
ที่รถถีบเมื่อเบิ่งนะ รถถีบไฟฟ้า
ระวังรถถีบตัวของจ่ากับรถถีบของข่อย
มันค่อยนุ่มกว่า
อืม
อ่ะ
กระจักกระสุนแห้งเลย
รถถีบจะตุบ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 
รุ่นแอลเหี่ยวๆใส่กัน
รุ่นไขมันแบบอยู่นางท้องนี่ไหลลงไปอยู่ <laughs> ปิดบ่เคยบ่นี่
ปิดโหลดมันหมดแหละ เจ้าจักสิอย่างให้เสียง อย่างแล้วบ่กิน
เอา ป่าได้นี่นะ
อะไร เอ้าค่อยคิดว่าอันนั้นเด้ ปิดแล้วปิดชุกอยู่บ่สาฟ้า คิดว่าหมู แค่บวงแล้วก็ยังบวง มื้อนั้นข่อยเมื่อเอาตอนเพลนเนาะมื้อน่ะ
อืม
มื้อนี้เมื่อเอาเพลนบ่ได้ดอกมื้ออื่น
เมื่อแต่เช้าแล้วบ่
เดี๋ยวเมื่อเช้า เมื่อตากเพิ่นก่อนได้ พอได้กิน เจ้าก็มักบ่แม่นบ่ เจ้าทั้งมักและเขียดแห้ง
อืม
กันตัวมันเปียกหันเจ้าบ่มักกิน คันแห้งเถอะ
ก็เห็นไปแล้วเนาะคักเนาะ
อันนี้เนื้อหมูอันนี้บ่แม่นเนื้อปลา
ป่า
หมูเฮ้ยนี่
โอ้ยสิเถียงยังกัดเบิ่งดู มา
หมูฉาดนี่เป็นวงเลย
บ่บ่บ่ บ่จัก กันเบิ่ง หึ ป่า
บ่ฮู้
เข้าใจมันเลยครับ
หืม
ใส่อันโต๊ะใส่ในขนมโต๊ะเขาขายในตลาดเนาะ จ่ายอันจ่ายบีบจ่ายเดียว แซ่บอยู่
ยามือเข้าป่ามา เฮ็ดคอนเทนต์ก็เฮ้ย
อืม
เฮ็ดคอนเทนต์ลงเกี่ยวเขาก็
อืม
เขามีคอนเทนต์หนึ่ง
อืม
แล้วหน้าป่าฮะ
เออ
บอกกับเข้าป่า เจ้าอยู่เฮือน
ยุง
หมูก็ให้ลงไปหาเพื่อน
ยุงเบิ่งแหน่ ตีแหน่จะนอนมันจึงไปกันลูก
มันเหมือนแมนยุง แมงนิดหน่อยนึงเลย
ปลาบ่อนี่หรือบ่
เจ้าก็อยู่เฮือน
ปลาหรือซีนจ้ะวะ
หมู หมูสิเถียงหยัง มึงโลกเขาสิกัดให้เบิ่ง ขออนุญาตใช้มือ เห็นบ่หมู
อืม ก็นึกว่าซีน
เถียงหยัง ขอยเบิ่งหมูกับปลาขอยเบิ่งออกเลย
เด้คีบเอาแน่นี่
ขอยเท่า
ตัวนี้ก็
กูเท่าก็เอา
แซ่บแล้วนี่นะลูกชิ้น
เลยเหรอ
ลูกชิ้นนี่นะ กินเบิ่ง
แม่บอกคลำเด้อ
ลำยัง
คลำทุกอย่าง
<laughs>
หมูก็ให้คลำ คนน้อง
เราบอกตอนใด
อยู่บ้านพุ่นละ
เราจะเมื่อผู้เดียวฮะ
บ่แต่อยู่บ้านจำนวนนั้นพุ่น
แซ่บบ่ลูกชิ้นลูกชิ้นเนี่ย บ่แซ่บ กินกินแต่มันเบิดนี่เอาเข้าออกตู้ก่อนตัวนี้ บ่เบิดเหลือน้อยหนึ่ง
มันบ่สุกสิกินได้
สุกแล้ว สดบุญนู่นนำนี่เคย แซ่บอยู่บ่
สดอยู่ฮะ แต่มันนัว ให้แต่อีหละนอน
ส่วนน้องใบขาวนอนเนาะพี่น้องเนาะพ่อกับแม่มากินหมูกระทะเฉยเดี๋ยวไปเบิ่งอีใบขาว อันนี้เคลื่อนใหม่เด้อพี่น้องเด้อ รับแล้วพี่น้องเอ้ย หลับเลยเนาะ พอตื่นเช้ามาก็สิเมือปะลูกอีหลีพี่น้องเอ้ย หลังจากกินหมูกะทะเมื่อคืนนี้เนาะ บอกว่าอย่าเมือ อย่าเมือ ก็ยังอยากเมืออยู่ บ่เฮ้ย เจ้าสิเมือปะลูก เจ้าสิปะลูกไว้อยู่นำข่อยบ่ ฮะ
เมือก่อนเด้อผัวเด้อ
อะโกย
ลูกดีๆ เด้อ อย่าให้ลูกไห้ลูกเหลอเด้อ
เขาบอกอย่าเมือนะ มัน 10 ปลายกิโลพุ้น โอ้ เมืออีหลีพี่น้องเอ้ย บอกว่าอย่าเมือ อย่าเมือก็บ่ฟัง โอ้ เบิ่งนั่นแหละสิเมือบ้าน ตั้งว่า 10 ปลายกิโล เอ้า เมือจนบ่ใยดีลูกเลย ว่าแม็กสิไหวบ่ เอาเบิ่งลูกผู้เดียวนี่ เอาลูกผู้เดียวนี่เนาะ โอ้ย คนขี้ดื้อเอ้ย ส่วนน้องใบข้าวกะ คันแอบพอนี่ โอ้ย มากะพุ้น มื้อแลงพุ้นพี่น้องเอ้ย ไป let's go.